คลิปนี้ผมจะมาทำ challenge ท้าพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูครับ ว่าน้ำยาขจัดคราบตัวดังน้องใหม่จาก TikTok บอกเลยว่าตอนนี้มาแรงมากๆในจีนครับ ยอดขายก็ปาเข้าไปแล้ว ห้า ล้านกว่าขวดครับ เมื่อ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานี่เองครับ และตอนนี้กำลังมาแรงมากๆในบ้านเราครับตะกร้าแตกเป็นที่เรียบร้อยฮะ เรามาดูการทำงานของน้ำยากันดีกว่าครับ แค่เทราดทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแค่นั้นเองครับ ดูครับ คลิปนี้ผมทำยังไม่ถึง ห้า นาทีครับ คราบตะไคร่น้ำก็เริ่มออกแล้วครับ แล้วดูอีกตัวสิครับ ออกฤทธิ์กัดกร่อนก็จริงครับ แต่คราบไม่ออกเลยครับ เพราะน้ำยาโลเกสกิตัวนี้ออกฤทธิ์เป็นด่างนะฮะ ซึ่งจะเข้าไปขจัดคราบโดยตรงไม่ทำลายพื้นผิวสุขภัณฑ์ โหเฮ้ยมันดีจริงๆนะเนี่ยโอ้ยเหมาะกับคนไม่ชอบขัดให้เปลืองแรงนะฮะเหมาะกับแม่บ้านพ่อบ้านอย่างเราครับผม พอราดน้ำครับโอ้โหคราบตะไคร่น้ำนี่หายไปเลยครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์และกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพิกัดสินค้าที่ตะกร้าเหลืองผมปักไว้ให้แล้วนะครับ รีบจิ้มรีบกดก่อนสินค้าจะหมดนะครับ